มาลำอวยพรให้ลุง
สวัสดีนะคะ
แล้วก็จะมีพิธีแก้บนต่างๆนะครับของเอฟ
ต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดง
ซี น่าจะมีการลำทั้งวันนะครับวันนี้
หรือแม้กระทั่ง
แค่คร่าวๆนะครับ ส่วน
ขอขอหยุด
ขนม
แล้วก็
นะครับ สื่อมวลชนนะครับรับประทานได้เลยนะครับ
บางคนบอกว่าผมมาขอโทษป้าแตนลุงพลเพื่อที่จะต้องการมาอยู่ฝั่งนี้เพื่อที่จะมาทำคอนเทนต์อะไรอย่างนี้
หรือใครจะมาถ่ายนะครับช่วง การเตรียมช่วงบายศรี
ที่ขออยู่คอนเทนต์ทุกอย่างไม่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยเฉพาะเรื่องนี้ลุงป้า
นะครับก็ ขอเรียนเชิญนะครับ
ลุงพลป้าแตนหรือแม้กระทั่งฝั่งนู้นผมก็จะไปทำผมจะทำเรื่องรอแค่วันที่ ยี่สิบธันวาอย่างเดียว ขอโทษป้าแตนด้วยความจริงใจครับป้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ จริงๆป้าก็โดนกระแสอะไรเยอะแยะมากมายนะ ก็เหมือนที่ป้าบอกอะไรทำไมป้าถึงอยู่ได้ป้าถึงป้าก็ยึดเอาคนที่เขาให้กำลังใจป้ามาตลอดแล้วก็เอาแต่สิ่งที่ดี คือคำพูดดีๆคำพูดที่เป็นให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยป้าก็จะเอาตรงนั้นมาส่วนคนที่พูดไม่ดีอ่ะป้าก็เชื่อว่า ทุกอย่างอะไรมันก็ขึ้นอยู่กับ ตัวเองอ่ะเราทำอะไรเราก็คงต้องเป็นแบบนั้น
ครับ
แล้วก็ถ้าเราคิดดีพูดดีทำดีอะไรเงี้ยคนดีๆมันก็ตามเรามา เหมือนที่ป้าบอกอะไรถ้าจะขอโทษป้าไม่เป็นไรพูดปากเปล่าตรงนี้ก็ได้ปกติไม่ต้องมีขันมีอะไรแต่ถ้าเคย คืออะไรที่เรามองไม่เห็น
ครับ
อย่างเช่นบางคนไม่เชื่อเรื่องปู่ปริจิตรไม่เชื่อเรื่องพญานาคอะไรเงี้ยที่มองไม่เห็นแต่เราลบหลู่ไปอะไรเงี้ย ถ้าจะขอขมาแบบมีขันมีอะไรเหมือนที่ที่พี่บอกใช่ไหมเมื่อกี้
ครับครับ
ก็ต้องไปที่ปู่เพราะว่า
ครับ
ตอนนั้นเรามองเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นน่ะ
อันนั้นเดี๋ยวเป็นเป็นเดี๋ยวผมทำหลังจาก
ใช่ใช่มันเป็นที่เราที่เรามองไม่เห็นแต่ว่าลุงกับป้าเชื่อมั่นเพราะอะไรเพราะว่าป้าล้มลุกคลุกคลานมาเนี่ยจะล้มก็คือเหมือนมีอะไรดึงขึ้นนี่คือความความรู้สึกของป้า
ขอขอบอกป้า ป้า
แต่ว่าสำหรับการที่ว่าขอโทษป้าเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรพวกเนี้ย คนเรามันมีเขาเรียกว่าอะไรเข้าใจผิดหรือว่าไอความเข้าใจของตัวเองป้าเคยบอกว่าสัมภาษณ์แต่ละครั้งจะบอกว่าทุกคนที่คิดตรงข้ามกับเราเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์คิดได้เพราะว่ามันเป็นความคิดของเขาแต่ว่า ถ้าวันหนึ่งเขาเข้าใจหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาก็จะนั่นของเขาเอง มันเป็นความคิดของแต่ละคนนะป้าห้ามไม่ได้หรอกขนาดความคิดในครอบครัวป้าป้ายังห้ามความคิดเขาไม่ได้เลย ป้าจะไปห้ามความคิดคนอื่นมันไม่ได้มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ป้าไม่ได้มองอะไรไม่ดีนะคิดว่าบอกคืออะไรที่ไม่ดีที่มันทำร้ายความรู้สึกของป้าป้าจะก็จะแบบปล่อยผ่านปล่อยผ่านไปไม่ได้โกรธไม่ได้เคือง
วันนั้นผมก็ วันนั้นก็ถามผมก็ถามป้าแตนนั่นแหละว่าว่าทำไมป้าแตนถึง ผ่านมาได้หรืออยู่อยู่กับสิ่งที่คนเขาด่าว่าเราได้อะไรเงี้ยมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเออถ้าเกิดว่าผมไม่เป็นป้าแตน แล้วผมก็คงจะผ่านได้ลำบากหรืออาจจะผ่านไม่ได้เลยหรือหรืออาจจะแย่ไปเลยแล้วผมก็ไม่คิดว่าการที่เราไปว่ามาตั้ง ว่าป้าแตนมาตั้งนานเนี่ย ผมก็เข้าใจป้าแตนว่าไม่มีใครที่อยากจะให้เรามามามาว่ากันหรือ เอ่อไม่มี คือเอาจริงผมก็ไม่ได้มีเรื่องกับป้าแตนโดยตรงเพียงแค่เมื่อจุดเริ่มต้นผมมากับหมอปลา หมอปลากับป้าแตน เอ่อ จากกันด้วยดีหรืออาจจะเข้าใจกันอยู่ แต่ว่าผมเป็นเด็กผมมาแบบเนี้ย ผมไม่ควรที่จะเอาเข้ามาเกี่ยวข้อง
ที่ต่อไปนะ
ผมก็คิดแบบนี้
ไม่หรอกมันผ่านไปแล้วและอีกอย่างหนึ่งพี่ก็เป็นสื่อด้วย
ดังๆนะเคลียร์เคลียร์ ป้าอยาก
การทำอะไรตรงกลางเนี่ยมันดีที่สุดแล้วแหละ แล้วก็ ไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่าเพราะว่าจะโกรธคนนั้นคนนี้นะคือ เอาง่ายๆเลย ไม่ว่าจะเป็นป้าหรือคนอื่นที่มีปัญหานะ มีปัญหาอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเราเอาปัญหาของคนอื่นมาใส่กับกับตัวเรามากเกินไปเนี่ย เรื่องของเราเนี่ยเราจะไปไหนไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นปัญหาของคนอื่นก็คือของคนอื่นไปของเราก็คือ ดูที่เราว่าปัญหาเราคืออะไร แล้วก็ ทางที่จะไปเนี่ย เราจะต้องทำยังไง เราถึงจะไปได้โดยที่แบบ ไม่ต้องเอาคนอื่นมาพ่วงหลังอะไรมากมาย
เยอะป่ะที่รัก
ทุกคนมีปัญหาหมดแหละปัญหาครอบครัวแต่ว่า คือป้ามองอย่างหนึ่งสำหรับสำหรับตัวป้าในเรื่องที่เกิดขึ้นก็คือ ป้ามองแค่ว่าคนในครอบครอบครัวป้าก็ยัง ไม่ได้คิดเหมือนป้า ไม่ได้คิดแบบ อันเนี้ย ป้าจะเอาความคิดคนอื่นมาใส่กับเราทำไม แต่ถ้าความคิด
เอาง่ายๆคือครอบครัวป้ายังไม่รักป้าเลยเอาแค่นี้พอเออ
อืม คือ ไม่เข้าใจคือแบบว่า
ตรง
คือ
ตรงไหม
คนในครอบครัว เราก็ยังบังคับความคิดเขาไม่ได้
โอ้
เราจะไปบังคับความคิดของคนอื่นเป็นไปไม่ได้
อ่ะ พี่ถามหน่อย นึกยังไงถึงอยากขอโทษป้ากับลุงเมื่อวานนี้คุยพี่ว่าไงคุยกับป้า
เอ่อ
มันคือตาบาปอะไรลองคุยดิลองอธิบาย
ด่า
อะไรก็พอแล้วมันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรคือพูดพูดได้
เอา
คือ
เลยครับพูดพูด
โอเคนะโอเค
ฮะ
เลยพูดเลยคือคือ คือด่า
ไอ้กะจี้แล้วเกิน
ด่าลุงกับป้าแล้วมันก็รู้สึกมันก็รู้สึกผิดนั่นแหละ
ไม่ใช่อยากให้เขาพูดไงว่าเขา
แต่ว่าที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะความคิดส่วนตัวเรา
อืม
เป็นความคิดส่วนตัวเราก็ เอ่อ เอฟ ซี มีผลจริงๆครับ เอฟซีถ้าเกิดว่าอย่างวันเนี้ย
ยังมีมาขอขมากูนะหนิงเอาก่อนแล้วนะ
อย่างเมื่อคืนนี้ผมพูดว่าจะมาขอโทษป้า
หนิงมีอะไรจะขอโทษป้าไหม
ผมยินดีให้ทุกคนเลิกถอนติดตามผมไปเลยนะ แล้วก็ไม่ต้องมาติดตามไม่ต้องมาดูผมเลย เพียงแค่ว่าผมจะมาขอโทษกับลุงพลกับป้าแตน วันหนึ่งที่ผมไม่ด่าลุงพลป้าแตนแล้วพวกคุณคุณบอกว่าคุณศรัทธาในตัวผม เพราะว่าผมด่าลุงพลป้าแตน เพราะนั้นคุณไม่ได้พูดความจริงแล้วล่ะ ไม่มีใครศรัทธาในการด่า ไม่มีใครศรัทธาคนในการทำร้ายคนแน่นอน
อืม
ผมคิดว่าพวกนั้นไม่ได้จริงใจอยู่แล้ว
เชื่อไหมว่าแต่ก่อนเนี่ยป้าก็เคยทัวร์ลงมาหลายครั้งนะสองสามครั้ง คนหายไปแบบบางทีก็เกือบหมื่นบางทีก็อะไร แต่ว่าเราก็ต้องยึดว่าตัวเราเนี่ยทำสิ่งที่มันถูกต้องสิ่งที่ดี เขาทำทุกวันทุกวันทุกวันทำทุกครั้งเนี่ยพอเขาเห็นหลายๆคนเห็นเขาอาจจะกลับมาทำความเข้าใจกันอีกใหม่ก็ได้
ครับ
การที่ว่าทัวร์ลงหรือคนหายอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สำคัญหรอกมันสำคัญที่ว่าเราเนี่ยยังเสมอต้นเสมอปลายในสิ่งที่เราทำสิ่งดีๆไหมแค่นั้นแหละ
ครับ ครับ ไม่ได้ห่วงว่าคน
ทุกอย่างเนี่ยมันก็จะกลับมา
ไม่ได้ห่วงว่าคนจะหายไม่หายนะ แต่ว่าผมห่วง
อืม
ห่วงว่าป้าจะจะรู้สึกยังไงกับผมนั่นเอง เพราะว่าการการที่ผมมาขอโทษ
ไม่
วันนี้วันเดียวมันไม่สามารถที่จะเทียบได้กับสิ่งที่ผมด่าป้ามาสามปี
จริงๆป้าก็ถ้าบอกว่า เจ็บไหมที่คนเขาด่านะก็เจ็บเหมือนกันนะแต่ว่า มันเป็นภูมิคุ้มกันของป้าแล้วแหละ ว่าจะเจออะไรมากกว่านี้ เราก็พร้อมสู้พร้อมลุยอยู่แล้ว
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งไม่ต้องห่วงเราคือป้าเป็นคนที่ไม่ ไม่ใช่ว่าจะ ติดอะไรพวกเนี้ย ป้าก็ตุ๊กติ๊กก็มีครอบครัวเพราะป้ารู้ทุกคนก็ต้องทำมาหากินทุกคนที่ว่าด่าที่ว่าช่องช่องที่ด่าช่องที่อะไรพวกเนี้ยก็เป็นเขาเรียกว่าไม่ได้นะอาจจะไม่เยอะเท่ากับเรายูทูบเบอร์ที่เป็นแบบว่าอันเนี้ยแต่ก็ สุดท้ายแล้วคงไม่มีใครด่า คนคนหนึ่งหรือใครต่อใครที่เราไม่รู้จักได้ตลอดชีวิตหรอก เพราะนั้นเราก็ เอาตรงที่เราความเข้าใจเราตัวเราเนี่ยเอาออกมาป้าบอกยูทูบเบอร์ว่าคอนเทนต์ของตัวเองเนี่ย เราไม่ต้องไปหาที่อื่นเลยเอาตัวของเราออกมา มันก็จะเดินไปเรื่อยๆเอง ไม่เป็นไร
ค่ะวันนี้นะคะ ตุ๊กติ๊กได้มาขอโทษ
ผมขอโทษ
ป้าแล้วก็
เพราะป้าไม่ใช่คนเจ้าคิดเจ้าแค้นด้วย
ลุงจิมมี่ด้วยนะครับ
อ่า
โอ้ยเจ้า
นะคะนี่นี่
ลุงจิมมี่
เป็นเจ้าเป็นใน
นี่นี่
ขอโทษพี่ด้วย
เท่ากับครูค่อยเลย
ค่ะให้อภัยพี่ไม่ได้จำพี่คิดว่าแต่ละคนเอาคอนเทนต์ออกมาใช้เหมือนป้า
การอ่านข่าวเขาอ่านข่าวได้ดี
ป้าสมรผมก็เคยว่าอยู่ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
โอเคครับ
ขอโทษด้วยครับ
ที่พี่อยู่ได้ทุกวันนี้พี่ใช้ของป้าแตน
โทษนะครับ
นะคะคือว่า
ขอโทษทุกคน
ไม่ใช่
โอเค
นะครับ
เจ้าคิดเจ้า
ครับ
อ่าไม่คิดเจ้าแค้นเจ้าแค้นใครด่าเราเอา
แค้น ให้อภัย
อภัยครับอภัยครับอภัย
ตรงนั้นไป ไปเลี้ยงครอบครัว อันนี้คิดเหมือนป้านะคะ
คือ
เพราะเราอยู่กับป้าแตนมาเยอะ
คือป้าสาธุโดยการแบบว่าโอเคให้เขาทำบุญไป
นะ
ป้าไม่ได้พูดแค่ครั้งเดียวนะป้าทุกไลฟ์ป้า
ใช่
ขออนุญาต
ใช่
ก็พูด
เพิ่มเสียงนะครับ
ป้าพูดทุกครั้งก็เลยพยายามบอกว่า ป้าให้ให้ให้คนที่เลี้ยงครอบครัวตัวเองได้
นะครับอาพลนะครับ แจ้งให้นะครับพี่น้องเอฟ
โดยการที่คนนั้นด่าป้าพูดตลอดพี่
ซียูทูบเบอร์เราทราบนะครับว่า
จำได้ตลอด
เราไม่สามารถที่จะไปไปให้ใครมารักเราได้
เราจะนั่งล้อมวงนะครับหันหน้ามาทาง
ใช่
ใช่
เราไม่สามารถที่จะ
ใคร
ใบ
ให้ใคร
ที่ใช้
สี
มาคิด
ชีวิตเหมือนป้าแตนได้ทุกอย่างจะผ่าน
นะครับ ส่วนท่านพราหมณ์นะครับจะ
พี่นะพี่ถึงไม่
ยาย
นั่ง
พี่ถึงไม่
คือ
พี่ถึงไม่
เอา
ด้าน
ตอบโต้
จริงไหมเชื่อ
ทิศเหนือ
พวกเราอ่ะ
ไหมว่ายายป้าเนี่ย
นะครับลุงพลนะครับจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออก
ยายป้าตั้งแต่ป้าโตกับยายป้ามานะแกไม่เคยว่าใครเลย
นะครับ
แก
นี่นี่โดนเยอะ
แกแบบ
พิธีนะครับที่ที่แจ้งให้ทราบเพราะว่า
คนเดียวเลยแกแบบว่า
เลยไม่เคยตอบโต้ตุ๊กติ๊กไงพี่ไม่เคย
พราหมณ์ท่านแจ้ง มา
มันเป็น
ตอบโต้
แบบนี้
ความรู้สึก
ตุ๊กติ๊กนะ
นะครับ
ที่
อืม
ครับพี่
แล้วไปดูนั่งหัวเราะด้วย
เพราะว่าท่านดูตามกำลังวันนะครับว่าเราจะนั่งแบบไหน
นะคะใช้ชีวิตแบบป้า เอาความของป้าที่เรามาอยู่กับป้า เอามาใช้กับชีวิตประจำวันเรา ตุ๊กติ๊กด่าพี่เสียหาย
เมื่อวานเมื่อวาน ไปคุยกับลุงพลที่ ห้องอาหารที่โรงแรม
อืม
ก็ไม่รู้ว่าคือผมอยากให้ไปคุยกับลุงพลขอโทษกันนั่นแหละ
ลุงแกเป็นคนปากตรงนั้นแต่ว่าจริง
แต่สิ่งที่
นะคะคลิปนี้ไลฟ์นี้นะคะติ๊กก็ได้ขอโทษป้าแล้วเนาะนะคะ
เราสำนึกผิดเข้าไปใหญ่ก็คือว่าเขาไม่ได้จดจำในสิ่งที่ เราด่าเขาเลยเขาไม่คือเขาเขาเขารู้แหละเขาไม่ไม่ไม่มาใส่ใจ
คือจริงๆมันเหนื่อยอย่าไปจำเลย
อ่าแต่นี้ว่าลุงพลบอกว่า
ทำให้ตัวเองเหนื่อยเพิ่มเติมอีก
ลุงพลบอกว่าผมจำ ผมอยากจำเฉพาะตอนที่ คุณไปช่วยผมขับรถขับรถไปทำธุระ ลุงพลจำตรงนั้นตั้งแต่เรานั่งหลังกระบะด้วยกัน
นั่นไง
ในวันนั้นผมจำภาพนั้นมากกว่า
คือมันเป็นอะไร ก็เหมือนที่ที่เราพูดกันนี่แหละคือความรู้สึกง่ายๆเลยอ่ะตัวเราเองมีปัญหาปัญหาเรามีปัญหาอยู่แล้วเราจะเอาปัญหาอย่างอื่นมาใส่เรา
ใช่
ให้มันหนักเพิ่มเติมทำไมของเราก็หนักอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่ว่าแค่ปัญหาของป้านะคือแต่ละคนเนี่ย
แอชิดอีกคนหนึ่งนะพี่
ครับผม
ขอโทษนะครับ
ครับ
วันนั้นที่
ว่า
จริงๆผมก็มา
ครับ มีอะไรกันครับมีอะไรกับผมครับ
นั่ง นั่งหลังกับแอชิดมาด้วยกันก็ไม่น่าจะมาทำคอนเทนต์ทำร้ายกันผมขอโทษแอชิด
โอ้ครับผม
ดีใจอ่ะ ดีใจ
ทั้งหมดอะไร
ดีใจนะ นี่แหละมัน
ไม่หรอกป้าก็เชื่อว่าเวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่าง
ถือว่าพี่พี่ชิดถือว่าเป็นเพื่อนกกอกผมคนแรกเพราะว่าผมก็นั่งหลังกระบะกับพี่ชิดมา
ยุคแรกๆนะยุคแรกๆก็บ้าน
เออ หลังขดหลังแข็งมาด้วยกัน
เอาจริงๆ แต่คือ
ไม่คิดว่า
คือเราจะบอกว่าทุกวันนี้เราคือผู้ต้องหาที่สังคมส่วนหนึ่งอาจจะไม่เข้าใจเราอาจจะอะไรเงี้ยป้าก็เชื่อว่าเวลาจะพิสูจน์ตัวเราแล้วเราก็รอเราก็รอพิสูจน์ตัวเราเองอยู่เพราะฉะนั้นน่ะ
ลงทานพร้อมเลยยังครับ
ก็ค่อยเป็นค่อยไป วันนี้เขาไม่เข้าใจวันหน้าทุกอย่างมันพิสูจน์ได้เขาคงจะเข้าใจ ไม่ละอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดเราจะไปคิดอะไรมันปวดหัวล่วงหน้า
เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าที่พวกผมอยู่ที่นี่นะ
มากนะคะสำหรับคลิปนี้ก็นะคะ
พวกผมคิดว่า มันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปด่าแล้วเพื่อมีความสะใจ
ตุ๊กติ๊กและทุกคนก็มาขอโทษลุงป้าแล้วนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
พวกผมทำคอนเทนต์บ้าๆบอๆพวกผมอยู่นี่พวกผมก็ยังพออยู่ได้ โดยที่จะต้อง
อยู่ใน
ถ้าเราทำ
อยู่
คือมันก็
คลิปแบบ
ในความสมัครสมานสามัคคีกัน
ต้องเออมันก็ต้องรอสักวันแหละ
วิจารณ์
นะคะตอนนี้ก็นะคะลุง
เขาจะเข้าใจ
กลางอะไรเงี้ย
ครอบครัวของลุงป้าก็คงจะมีความสุขแล้วนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
มันก็ไปได้เรื่อยๆไปได้ทั้งสองฝ่ายด้วย
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ